สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะอ่ะวันนี้มาพบกับฮานอยในวันที่ 11 กันเนาะ อ่ะมาดูผลนะคะ <laughs> ยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะ อ่ะมาดูผลกันนะคะเนาะ พิเศษออกนะคะ 077 นะคะ ข้างล่าง อ่ะ26 นะคะเนาะ แอดให้เด่นที่ 3 นะคะ ไม่มา 1 ไม่มานะคะ มาเข้าชุดรองก็คือ 6 นะคะ ก็คือ 26 ล่างเนาะ อ่ะ ในชุดนะคะ แอดให้เบิ้ลนะคะ ท่านใดติดตามโซนเบิ้ลเนาะจะมีอยู่ที่แอดเลือกไว้นะคะ ก็มีอยู่ที่ 55 33 11 77 และ 44 นะคะเนาะ แอดกากบาทไว้ที่ 11 กับ 477 นะคะเนาะ เข้าโซนเบิ้ล 77 นะคะวันนี้ เต็มเต็มนะคะเนาะ อ่ะ ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกชุดบนกันนะคะวันนี้เนาะกับฮานอยพิเศษนะวันนี้นะ ปังปังหมันหมานกันเลยนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ ปกตินะคะ แอด มาดูกันนะคะในชุดออกกันที่ 470 ข้างล่าง อ่ะ 13 นะคะเนาะ อ่ะโซนนี้เลขแอดเลือกให้ก็ถูกนะคะนะ แอดให้โซนวิ่งนะคะ เด่น 7 นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ คือ 70 เนาะส่วน 6 ไม่มา 8 ไม่มานะคะเนาะส่วนในชุดนะคะ แอดเลือก 06 ให้กับเพื่อนๆเนาะ ขออภัยนะคะ มาโผล่ที่ 07 กันเนาะ 0770 นะคะ และส่วนเลขล่างนะคะ แอดเลือก 31 กับ 32 นะคะ อันนี้เข้าเต็มๆนะคะเนาะ อ่ะ ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะ ถูกกันในชุด 3113 นะคะ และ 0770 นะคะเนาะในชุดปกตินะคะเนาะ ส่วน VIP นะคะ 201 นะคะ ข้างล่าง 6116 นะคะ อ่ะ ในชุดเด่นนะคะ เข้าเต็มเต็ม0นะคะ ในชุดรองเข้าเต็มเต็ม1นะคะเนาะ อ่ะวันนี้ ปังปังหมันหมานกันนะคะ ทั้งวิ่งลูด และคู่ชุดนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆ ตามแอดกันหรือเปล่าเนาะถ้าตามนะคะจะเห็นนะคะว่า เราโดนเต็มๆนะคะ วันนี้นะในงวดนี้นะคะ ปังๆเลย อ่ะ มาดูในชุดที่แอดเลือกนะคะ 06 กับ 16 แอดเลือกทั้ง2ตัวเลยนะคะ วันนี้โดนไปเต็มๆเลยนะคะ 16 61 ล่างนะคะ ส่วน01อยู่นี่นะคะแอดไม่ได้เลือกเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในชุดนะคะแอดเลือกให้อยู่ที่31 32 04 75 76 74 63 35 60และ16 18นะคะและ77วันนี้เราเข้ากันไปโดนเต็มๆเนาะ มา เริ่มกันในวันที่12กันเลยนะคะ ในชุดนี้เนาะ มาชุดแรกกันเลยนะคะ โซน0กันนะคะ06นะคะ07นะคะ08นะคะ09นะคะ02นะคะ และ03นะคะ04นะคะ05นะคะ อ่ะ แอดเลือกให้เรียบร้อยนะคะในโซนสาย0เนาะ อ่ะมาดูโซนสาย1กันบ้างเนาะ1แรกนะคะ12นะคะ11นะคะ13นะคะ14นะคะ15นะคะ17นะคะ18และ19แอดไม่ได้เลือก16ให้นะเพราะว่าตัวเดิมนะคะเนาะ ตัวเดิมเนาะแอดไม่ได้เลือกนะคะ มาดูโซนต่อมานะคะ76นะคะ75นะคะ71นะคะ72นะคะ และ78นะคะ โซนต่อมานะคะ62นะคะ63นะคะ 68นะคะ69นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ64นะคะ นี่จะเป็นในโซนเนาะ มาดูต่อมานะคะ32นะคะ33 34 35นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนเรียบร้อยนะคะเนาะท่านใดชอบเบิ้ลๆนะ อ่ะแอดขอติดเบิ้ลๆนิดนึงนะคะติดกันอยู่ที่ แบบหนึ่งนะคะขอดูนิดหนึ่ง33 44 88นะคะ และ55 22นะคะเนาะอ่ะ นี่เป็นในโซนเลขแอดเลือกเรียบร้อยนะคะเนาะวันนี้ มาดูชุดวิ่งพิเศษกันนะคะ ชุดวิ่งวันนี้นะคะอยู่กันที่ ขอเปลี่ยนหมึกนิดนึง3 4 9นะคะติด3ติด4และติด9เนาะโซนต่อมานะคะ4 6 9นะคะ โซนต่อมานะคะ1 2 7นะคะอ่ะทำไมเลข แตกต่างกันเนาะแตกต่างกันมากนะคะเนาะ ไม่เหมือนในชุดเลยนะคะ ขอเลือกชุดแรกนะคะ พิเศษนะคะ ขอเลือกที่ติดที่ ขอเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มเป็นที่24 25 29นะคะ 28นะคะ อ่ะ แอดเลือกไว้ในชุดโซนนี้เนาะ มาชุดแรกนะคะขอเลือกติดกันอยู่ที่9นะคะ3นะคะเนาะ เด่น รองนะคะ ในโซนที่ติด3จะมีอยู่ที่30นะคะ32นะคะ34อ่ะขออีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ39นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ63นะคะ ส่วนต่อมานะคะ71 08 06อ่ะโซนต่อมานะคะ62 72อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่ะทำไมแอดไม่เห็นมีขอเพิ่มนะคะอันนี้เห็นแล้วเจอละ28นะคะ อ่ะแอดเลือกไว้เรียบร้อยนะคะวันนี้เนาะ ตัวที่เราจะเลือกนะคะกับชุดปกตินะคะ วันนี้แอดขอเลือกกันอยู่ที่6นะคะและ4เนาะ เด่นรองนะคะส่วน VIP นะคะขอติดโซนที่1 7นะคะ อ่ะ โซนนี้เลือกไปเนาะ ชุดแรกเลยนะคะ62 17 72 63 06 08 28 1 2 3 4 5 6 7 7 ชุดนะคะวันนี้แอดเลือกเนาะให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ อ่ะ ถ้าชอบ78ติดไปเลยนะคะ ส่วนตัวเบิ้ลเบิ้ลเนาะ เบิ้ลเบิ้ลจะมีอยู่ที่88นะคะ นะ ถ้ามานะคะถ้ามาเนาะอ่ะ ถ้ามาก็ติดไว้นะคะเพื่อนๆอ่ะวันนี้แอดเลือก ให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะเนาะกับฮานอยนะคะในวันที่12เนาะ อ่ะ รวยๆปังๆหมานๆกันนะคะเนาะ ที่ผ่านมาเมื่อวานนะคะ เมื่อตอนเย็นเนาะวันที่11ของเราปังกันนะคะเนาะ ปังๆโดนๆกันเรียบร้อยนะคะอ่ะวันนี้ลาคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะเนาะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันนะคะวันนี้เรามารวยกันนะคะในวันที่12ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ